<coughs> เอา ครับสวัสดีครับเอาก็ นี่ครับ
เงาเงาน่าจะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ ประกอบแล้วครับผม ประกอบ ปิด
อืม
ปิด
ได้ไหม
ใส่เฟืองไปแล้ว ใส่เฟือง เฟืองนี้จุดสำคัญ ใส่ไปแล้วใส่เรียบร้อยแล้วปิดแล้ว ใส่ลูกสูบเหล็กครับ
หาย
ใส่ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกสูบเหล็กครับเปลี่ยนแล้ว
ฮะ เย่จะเปลี่ยนอะไรหนอ
มันยาวไปยึดนี่เลย
เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋ออ๋อผมรู้แล้ว
อืม
ไอ้ตัวนี้มันไดไฟสตาร์ท
เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนเป็นลูกลูกสูบพลาสติก
เดี๋ยว ไอไอเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนี่น็อตเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งนู้น
เนาะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ๋อใส่ฝั่งนี้ก็ได้ใช่ไหม
ดูให้มันเก่าเท่ากันบ้างเถอะ
อ่าโอเคประมาณนี้ชุดเฟืองครับชุดเฟืองด้านใน
น็อตเหลืออีกเยอะ อันนี้
ก็มันจะมี mark ของมันอยู่ใส่ตามนั้นแหละนะครับ
ฝั่งนี้บ้าง
ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบฝา
คือ
เบอร์สิบสี่ ไหนมาก่อน
มีกุญแจพิเศษครับ เขาเรียกว่า
เอามาแหย่คาๆหน่อยหรือว่ามันมีกาวแล้วก็แหย่แหวกๆหน่อยเดี๋ยวเวลาขายแล้วมันติดกาว
ทุกวันนี้เขามีเขามีกุญแจ กุญแจอะไรเขาเรียกว่ากุญแจวัดปอนเนาะ
เบอร์อะไรครับเนี่ย
ใครดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบนี่ประกอบเครื่องได้เลยนะ
ไอ้ดอกทีนวะ
มันเบอร์สิบหรือเปล่า
อันนั้นครับ
ใช่ไหม
นี่ตัว
แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนนะแต่ว่า ถ้าใครดูก็พอดู
นะเป็น
มืดแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้วเริ่มที่จะส่องไฟแล้ว
อ๋ออันนี้มันต้อง
อย่างนี้เปล่า
ต้องยึดไอ้ตัวนี้ก่อน
มันเลยไปเหรอ
ใช่มันจะยึดไอ้ ตัวแผ่นเนี่ยตัวเนี้ย แต่แต่โอลิงมันขาดนี่แหละ
อ๋อนี่โอลิงใหม่ไม่มี
ไอตัวสายปั๊มลมใช่ไหม
ไอ้นี่มัน
น่ามันน่าจะไม่ได้
ไอ้นี่มันตัวไหนของมันเหรออันนี้อ่ะ
ของมันนะ มันจะมีไอ้ตัวแบบจีบตัวเนี้ยอยู่ตัวนี้ เนี่ย โอลิงมันไม่น่าจะให้มา
มีดิ
ฮะ
มี
อ๋อฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้ขาด
มันมีมันมีไอไอหน้าลูกยางอ่ะ
เนี่ยโอลิง
เออ
มันขาด
มันขาดใช่ไหม
ผมน่าจะไม่ได้ให้มา
เฮ้ยลองหาดูทีเผื่อมีเนี่ยในเนี้ย
ใหม่
เนี่ย
ไม่มีเหรอ ใหม่ไม่มี
ไม่มี
อะไรแล้ว เห็นมันขาดอยู่อันนึงอยู่ตรงไหนเลย แถวนี้แหละ
ไม่มี
อันนี้เลยอันนี้โอลิงเลย ไม่น่าใช่ของมัน
อืมไม่ใช่หรอก
ใหญ่มาก
น่าจะโอลิงปั๊มลมมั้งนะ นี่อันนี้มันอันนี้เลย อ๋อนี่อันนี้มันขาดอยู่หน้านี้เนี่ยที่มันขาด
ครับ
เนี่ยที่มันขาดหน้านี้
แล้ว
มันขาดไม่ได้นะ
ปืนค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
อุ้ย ยุง
มันขาดหลายตัวเพราะมันมันกรอบแล้ว
พรุ่งนี้ก็
เนี่ยเนี่ยแยงแยงไว้ก่อน เนี่ยแยงไว้ก่อนให้กาวมันออก เออเป็นหลายลูกนี่อะไรไม่รู้วะ นี่ หรือว่าเอามายึดก่อนก็ได้ เอามายึดให้กาวมันดูดติดก่อน แล้วก็ถอด มีท่าไหน
เอาเฟืองเข้าทางนู้นนะ แขวนอีกตัวหนึ่งทางนู้น ประมาณนี้
ยึดก่อนยึดให้มันกาวมันแนบก่อน เอานี่บางแห่งนะ ยึดไปก่อน กาวมันจะได้กาวมันจะได้ล็อกติดกันเลย โอ้มันยาวจังวะ
เอ้าเงียบทำไม
อันนี้
หืม
ดอกสิบสอง
ก็เราคุยก็ช่างเขาไม่มีสมาธิ
อยากมีสมาธิก็ต้องไปนั่งในป่าช้าครับ
ต้องเงียบ ไม่เราคุยเดี๋ยวช่างบอกโว้ยคุยอะไรนักหนา ไม่รู้ยังคุยอีกจะว่างี้อีก ก็ต้องเงียบ
ก็คุยให้ช่างฟังหน่อยสิ
ต้องเงียบต้องเงียบ อ๋ออันนั้นอันนั้นแค่แค่แค่ใส่ใช่ไหม ยังไม่ได้เอาจริงนี่
ใส่ล็อกให้กาวมันนั่นก่อน
อ๋อให้กาวมันมัน
มันแนบ
จับอืม
แนบ
แล้วก็
อันนี้มันไม่เกี่ยวไม่เลย
ไม่
เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไม่มี
เออต้องต้องล็อกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เอ้ยนี่ไง
มันต้องมันมี
ใส่ใส่ไปเลยใส่นี้
ไอเบอร์
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ เออนั่นแหละ เพราะว่ามันบังคับเหล็กให้แนบไง
อืม
มันไม่มีตัวประคอง
นี่ขนาดช่างก็ไม่ได้รื้อกับเราเขายังรู้เลยว่าน็อตอยู่ตรงไหน
ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ที่เรียกว่าช่างบอ
ธรรมดาที่ไหน ใช่ แต่ว่าเขาเรียกช่างแล้วก็ผู้ช่วยช่างใช่ไหม เหมือนเหมือนเออเปรียบเทียบกันเหมือนหมดเลยเนาะ เหมือนกับหมอกับพยาบาลเนาะ อืม
เราเป็นผู้ดูต้องเป็นผู้ดูที่ดี
ใช่ไหม
อืม
ไหน
เราไม่ต้องมาวิจารณ์
เรือตัวไหน อยู่ตรงไหนนะ
เมื่อกี้เห็นตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย
นี่ใช่ไม่น่าใช่
นี่ครับอ่ะ ก็
ฝั่งนี้ไอ้นี่เปล่าไอ้ฝาปิดอะไรนี่เปล่าเนี่ยหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
สำหรับคนที่รู้แล้วก็
ได้หน้าอะไร
ไม่นั่นครับ
อันนี้อันนี้ power
ก็คนที่ไม่รู้ก็ดูเอาครับผม
เดี๋ยวพา
เนี่ยเวลาที่รื้อออกมาแล้วเนี่ย ทำไมถึงช่างเขาถึงทำได้
ไม่มีนะ มีกาว ที่มันยึดกับเหล็กเนี่ยใช่ มีปะ
นี่คือการ สันนิษฐาน
ไม่มีอยู่ข้างในนี่
ไม่มีหรอ
ทำไมเวลาช่างเขาให้ลูก
วาว น็อตยาว
น้องรื้อนะรื้อออกมาแบบ แล้วเขาวิ่งไปซื้ออะไรนี่เขามาเขาจับน็อตประกอบได้ถูกหมดเพราะอะไรเพราะอย่างนี้แหละครับ
เห็นตรงเนี้ยมันตัวนึง อันเนี้ยมันเป็นล็อกสลัก มันมีตรงเนี้ยตัวนึง
นี่
อยู่ข้างในหรือเปล่า
มันจะไปไขยังไงวะ
มันเป็นไรแล้ว
อืมมันต้องใส่อันนี้ก่อนมั้งเนี่ย มันก็ไม่ได้อะตรงนี้มันก็เป็นเหล็กไอ้นี่เลย มันไม่ใช่มันจะมีสลักตรงเนี้ยล็อกตัวหนึ่งตรงนี้เป็นสลักริมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย นี่เปล่าฝานี่เปล่า
เบอร์สิบสี่
อืม วะพี่เอาไปวางไหน
โอ้โห ไอตัวนี้มันเป็นเป็นอันนั่นเดเนาะ ไอ้น้ำมันไปฉีดเฟืองเนี่ยใช่ไหม
ไหลกลับ
น้ำมันไหลกลับนี่
มันใส่เฟืองนี่ได้ตรงนี้ตัวปั่นเอาไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ไม่มี
เป็นตัวน้ำมันฉีดเฟือง
ไม่น่ามี
ไม่มี
ไอ้ที่มันยึดปั่นโม่ปูนไงที่มันเหล็กรอใช่ไหมเฟืองอ่ะ
อืมอืม
ต่ออีกท่อนหนึ่ง
ใช่ต่ออีกท่อนหนึ่ง
กล่องสองได้แล้ว
กล้องอีกแล้ว
<laughs> อ่าใช้กล้องครับ
จะรู้ว่ามีรูจริงหรือเปล่า
ใช้เครื่องมือเลยครับเครื่องมือทันสมัย
มองไม่เห็น
อืม นี่
มีหรอก
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อยู่ตรงนี้
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก็ก่อกำลังประกอบ
เฮ้ยไม่มีไม่มีตัดเนี่ยเหล็กหนานั่นเลย
ประกอบไอ้ช่วงท้ายกันครับ
เอา
เหล็กหนาๆเลย เพราะเพราะ
<laughs> มันมาจากไหน
ประกอบ
ว่าตัวนี้มันก็แน่นแล้วเนี่ย
ปิดเฟืองประกอบปิดเฟืองละ แล้วก็
ตรงนี้ถอดก็รู้
พรุ่งนี้ก็ใส่
ยึดกับตัวตรงนี้หรือเปล่า
อะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับ
พวกเนี้ย
จะใส่
แต่ตัวนี้ทำไมมันเงาจังวะ
ฝาสูบหรือใส่ท้องอ่างก่อน
เนี่ยมันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวคอยติดตามพรุ่งนี้ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
เนี่ยเนี่ยอันนี้สลับกัน